สวัสดีครับผมอาร์ตสี่ดั้งกับห้าทีกับหมากล้อมนะครับผม ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้มาดูถึงสถานการณ์ที่เกมเนี่ยนะผมสิ้นสุดลงนะฮะโดยที่ทั้งขาวและดำนะผมปิดพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็ปิดเขตฉนวนที่ เป็นอาณาเขตที่ต่างคนต่าง อยู่ตรงกลางระหว่างที่สองฝ่ายนะปิดกันหมดนะผมในเกมนี้พอปิดกันหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แทบจะว่าพื้นที่ที่ว่างๆอยู่เนี่ยนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่เป็นมีเจ้าของหมดนะผมเช่นอย่างฮะอันนี้ขาวก็เป็นเจ้าของบริเวณนี้นี่ขาวนะผม นะบริเวณนี้ก็เป็นของขาวสองแต้มนะฮะแล้วตัวนี้ของขาวตัวนี้ของขาวและทั้งหมดตรงนี้นะฮะสังเกตว่าดำล้อมตรงนี้ทั้งหมดเลยนี่เป็นของดำอันนี้ของดำและอันนี้ทั้งหมดตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ทั้งหมดตรงนี้ตรงนี้ของดำและตรงนี้อีกหน่อยของดำนะผม วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับการนับพื้นที่นะครับผมนับแต้มของเวลาตอนที่จบเกมนะครับผม วิธีการนับแต้มของการเล่นจบเกมเนี่ยมีอยู่สองแบบก็คือนับแบบจีนกับนับแบบญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยนะผมนับออกมาเนี่ยยังไงทราบผลของการนับออกมาเนี่ยจะเท่ากันนะผมจะเท่ากันแต่ว่า ในโลกนี้ที่เราชอบใช้กันเนี่ยผมเรามักจะชอบใช้วิธีการนับแบบญี่ปุ่นมากกว่าเพราะว่าการนับแบบญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผม หลักการของการนับแบบญี่ปุ่นคือว่าเม็ดเนี่ยนะผมจะเท่ากันนะให้คิดเสมือนว่าเม็ดเท่ากันนะผมเพราะว่าถ้าดำลงเม็ดเม็ดควรจะต้อง เม็ดที่อยู่บนกระดานเท่า กันเม็ดที่อยู่บนกระดานเท่ากันนะผม ดังนั้นเวลานับแบบญี่ปุ่นเนี่ยเวลามีการจับกินกันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเก็บเม็ดกินเอาไว้นะฮะสมมติเราถ้าเกิดเราถือหมากสีดำเราจะเก็บเม็ดขาวที่กินเอาไว้แล้วเวลาตอนจบเนี่ยเราก็จะเม็ดขาวที่จับกินเนี่ยไปถมลงไปนะฮะในอีกฝั่งหนึ่งเองก็เช่นกันนะผมก็ถ้าเกิดเขาเล่นหมากสีขาวแล้วกินเม็ดดำได้ก็จะเก็บเม็ดกินเม็ดที่กินสีดำเอาไว้พอจบเกมก็เม็ดสีดำไปถมเพื่อให้เม็ดที่อยู่ในกระดานเนี่ยเท่ากัน พอเม็ดที่อยู่ในกระดานเท่ากันเนี่ยเราก็นับเฉพาะท้องนะฮะท้องคือส่วนที่อยู่ข้างในก็คือนับเฉพาะพื้นที่ว่างๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างในตัวอย่างที่ผมทำให้มาดูเนี่ยนะผมวิธีการนับแต้มเนี่ยนะผมเราก็นับเลยครับผมแบบถ้านับแบบประมาณว่านับแบบแบบนะฮะนับแบบหามๆไปเนี่ยเรานั่งไล่ไล่นับเลยครับอย่างเช่นแบบนี้หนึ่งสองสามของสีขาวนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะครับผมสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดนะฮะแล้วเนื่องจากว่าว่าเป็นเม็ดที่กินนะผมกินดำได้เพราะว่าต้องนับสองทีเมื่อกี้สามเอ็ดนะก็จะสามสองสามสามนะผมเม็ดที่กินได้จะนับเป็นสองแต้มนะผมสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าของสีขาวทั้งกระดานเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเก้าแต้มนะครับผม ของดำเนี่ยนะโอ้โหเยอะมากนะผมนะเนื่องจากกระดานนี้ดำเล่นดีเกินไปนะผมขาวสู้ไม่ได้นะฮะ นะแต่ว่าเราก็จะมาดูวิธีการนับแต้มกันเราไม่ต้องสนใจเรื่องผลนะผมเมื่อกี้ของสี ขาวนะผมอ่าสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าหกเจ็ดแปดสามสามสิบเก้าแต้มของสีขาวของสีดำเฉพาะกลุ่มนี้นะผมเฉพาะกลุ่มนี้นี่หกแต้มนะครับผม เออทั้งหมดตรงนี้ถึงเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมตรงนี้ก็เป็นสิบยี่สิบ นะครับสามสิบ สามสิบสองนะผมบวกหกเป็นสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สี่สองสี่สามกลุ่มนี้ของสี ดำเนี่ยนะผมก็มีสี่สิบสามแต้มนะก็ใหญ่กว่าสีขาวทั้งกระดานแล้วนะผมเนื่องจากต่อเก้าเม็ดแล้วเล่นดีจัดนะผมสี่สิบสามนะฮะแล้วก็รวมตัวนี้อีกนะสี่สี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าสิบนะครับผมให้ถ้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดเก้าสิบเก้าสองเก้าสี่เก้าสิบห้าแต้มนะผม ดำก็มีทั้งหมดเก้าสิบห้าแต้มนะครับผมซึ่งกระดานนี้ถือได้ว่าเป็นการชนะขาดนะครับผม ทีนี้มีวิธีการนับเนี่ยถ้าเกิดว่านับแบบประมาณว่าเพื่อให้ชัดเจนมากกว่านี้นะผมเราจะทำการจัดนะ จัดเม็ดนะผมเดี๋ยวก่อนนะในนี้ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีการจับกินกันหรือเปล่านะถ้ามีการจับกินต้องเอามาถมนะผมแต่ว่าผมเนื่องจากทำเกมนี้มานานนะถ้ามีการจับกินก็มาถมเหมือนกันถือว่าอันนี้ผมถือว่าไม่มีการจับกินเกิดขึ้นนะผม เอ่อถ้าต้องการจะนับให้ง่ายกว่านี้นะผมเราก็จัดนะผมจัดโดยการทำให้มันเป็นเอ่อสี่เหลี่ยมเอ่อเขาทำให้เป็นก้อนละสิบแต้มก็ได้นะผมเวลาจัดเนี่ยนะผมเพลินมีคนเคยมีการถามกันเหมือนกันนะผม ว่าเออเอ้ยแล้วจะจัดเนี่ยแล้วมันจะมั่วเม็ดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะผมจะสามารถที่จะเขาเรียกจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะแล้วให้ดูง่ายๆกันยังไงนะผม อันเนี้ยนะเดี๋ยวผมเนื่องจากเวลาตอนนี้ไม่พอละนะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายต่อตอนหน้านะครับผมแต่ว่าหลักการของตอนนี้นะผมให้นับเสมือนว่าดำเนี่ยนะฮะอันนี้ถ้าเกิดนับแบบญี่ปุ่นนะผมให้เม็ดที่อยู่ในกระดานเนี่ยเท่ากันนะผมแต่ว่าโอเคเนื่องจากเม็ดต่อแปดเม็ดก็ถือว่าก็ถือว่าแปดเม็ดนั้นก็คือยังคงอยู่นะครับผมเวลาเม็ดต่อก็ถือว่าถือเสมือนว่าก็ไม่ต้องมาสนใจมันก็นับเฉพาะท้องกันเลยนะผมนะฮะทีนี้ถ้าเป็นหลักการของนับจีนนะผมถ้านับแบบจีนเนี่ยนะผม ถ้าเล่นเท่ากันเนี่ยนับแบบจีนเนี่ยนะผมจะนับทั้งเม็ดและก็นับทั้งพื้นที่ว่างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะผมเช่นถ้านับเม็ดและพื้นที่ว่างของสีดำทั้งหมดเนี่ยนะผมเนี่ยเม็ดแต่ละเม็ดก็มีหนึ่งแต้มพื้นที่ว่างก็มีหนึ่งแต้มถ้านับแล้วเนี่ยนะผม สีดำเนี่ยถ้าเกิดได้กับร้อยแปดสิบเอ็ดเท่ากับสีขาวจะได้ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยนะก็หักลบรวมกันให้ได้สามร้อยสิบเอ็ดนะผม ถ้าเกิดว่าขาวเออถ้าเกิดดำเนี่ยได้ได้ร้อยแปดสิบสี่นะผมขาวก็ได้ร้อยแปดสิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะฮะก็รวมกันให้ได้สามร้อยสิบเอ็ดนะผมอันนี้ก็นับแบบจีนนะซึ่งถ้ามีแต้มต่อเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในตอนหลังๆแล้วกันนะครับผมแต่ว่าหลักการนับจีนกับนับแบบแบบญี่ปุ่นจะ ผลออกมาจะเหมือนกันนะแต่หลักการวิธีการนับจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าจะมาดูกันว่าตรงวิธีการจัดเรียงเม็ดให้นับกันง่ายๆทำกันยังไงเดี๋ยวติดตามตอนหน้าครับ